สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ เป็นวันสมโภชที่คริสตชนชื่นชมยินดี ชื่นใจมีความสุขที่แม่พระได้รับเกียรติ รับขึ้นสู่สวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า assumption นะครับ assumption แม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณนะครับ พอเริ่มหัวเรื่องว่าตั้งแต่นี้ไป จนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า การสมโภชวันนี้เป็นการประกาศชัยชนะของพระเยซูเจ้าเหนือปีศาจ โอ้ฉลองแม่พระแต่กลายเป็นว่าเป็นการฉลองที่พระเยซูเจ้า มีชัยชนะเหนือปีศาจ และความตาย จิตชั่วทั้งหลายพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งการกลับคืนพระชนมชีพขององค์พระเยซูเจ้า ชัยชนะอันสำคัญที่สุดก็คือพระองค์ทรงพามนุษย์ไปสวรรค์ กลับสู่พระบิดาเจ้า มีสภาพสิ่งสร้างใหม่หลังจากจบชีวิตในโลกนี้ โดยมีพระนางมารีเป็นบุคคลแรก ที่ได้รับเกียรติ ขึ้นสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ เป็นประเดิมก่อนมนุษย์ทุกคน ให้เราได้ชื่นชมยินดีเปล่งเสียงโมทนา แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันดีใจแม่ของเราแม่พระเป็นคนแรกเลยที่ได้รับเกียรติ รับชัยชนะแบบที่พระเยซูเจ้า เสด็จกลับคืนชีพและเสด็จสู่สวรรค์ มนุษย์คนแรกที่ได้รองจากพระเยซูเจ้าก็คือแม่พระพระนางมารีในวันที่เราฉลองวันนี้ การสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า เป็นงานสร้างสรรพสิ่งขึ้นใหม่ รูปแบบของมนุษย์ที่เป็นสิ่งสร้างใหม่ เข้าใจได้จากรูปแบบการรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ของพระนางมารี หนังสือวิวรณ์เป็นงานเขียนที่ประกาศชัยชนะของลูกแกะ บทอ่านที่หนึ่งเราจะเอามาจากหนังสือวิวรณ์นะครับแต่หนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่ประกาศชัยชนะของลูกแกะ ลูกแกะในที่นี้คือลูกแกะพระเจ้าคือพระเยซูเจ้าทรงเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปมนุษย์เป็นลูกแกะที่ถูกฆ่าบนไม้กางเขน หนังสือวิวรณ์เป็นงานเขียนที่ประกาศชัยชนะของลูกแกะ หรือพระบุตรพระเจ้าเพื่อให้กำลังใจแก่คริสตัง ที่ถูกเบียดเบียนในพระศาสนจักรยุคแรกๆเราเอาชัยชนะของลูกแกะที่ถูกฆ่า เพื่อจะมาให้กำลังใจคริสตังที่ถูกเบียดเบียนบางทีก็ถูกกรุงโรมจับไปฆ่าให้สัตว์ร้ายกิน ให้พวกนักรบฆ่านะครับเพราะฉะนั้น เพื่อให้กำลังใจแก่คริสตังที่ถูกเบียดเบียนในพระศาสนจักรยุคแรกๆถือกันว่านักบุญยอห์นเป็นผู้เขียน ท่านเขียนถึงการพิพากษาลงโทษจากพระเจ้าในวันสุดท้าย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะ คนชั่วคนบาปคนที่ก็เป็นในหนทางเบียดเบียนคนอื่นนะครับก็ถูกลงโทษในวันสุดท้ายซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการประกาศชัยชนะของคนชอบธรรม คือคนดีได้รับบำเหน็จรางวัลจากพระเจ้าและคนชั่วหรือผู้เบียดเบียนพระศาสนจักรถูกลงโทษ แต่ในขณะที่พระศาสนจักรยังต้องเดินทางอยู่ในโลกพระเจ้าทรงจัดเตรียมที่ไว้ให้นะครับหนังสือวิวรณ์ก็เป็นหนังสือที่บรรยายถึงชัยชนะของลูกแกะแต่กว่าจะถึงชัยชนะของลูกแกะก็เหมือนพระเยซูเจ้าต้องผ่านทางไม้กางเขนใช่ไหมครับพวกเราทุกคนที่อยู่บนโลกก็เดินทางแล้วจะไปสู่ชัยชนะ ไปสู่เมืองสวรรค์แต่ระหว่างทางเนี่ยพระเป็นเจ้าทรงเตรียมที่ไว้ให้ เพราะฉะนั้นบทอ่านที่หนึ่งจึงมีประโยคที่บอกว่า ส่วนสตรีนั้น หลบหนีไปในถิ่นทุรกันดาร ที่นั่นนางมีที่พำนักซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ หนังสือวิวรณ์ที่เราอ่านเป็นบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้สตรีผู้นั้นจึงหมายถึงพระศาสนจักร แห่งชัยชนะที่รุ่งโรจน์ของพระคริสตเจ้า มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้า มีมงกุฎดาวสิบสองดวงประดับศีรษะ พระศาสนจักรเที่ยงแท้แม้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่ศาสนาเท็จเทียมกราบไหว้ ก็เป็นแค่เครื่องประดับของพระศาสนจักรแค่นั้นเอง นางมีครรภ์แก่ กำลังร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดจะคลอดบุตร พระศาสนจักรโปรดศีลล้างบาปให้กำเนิดลูกๆแห่งความเชื่อในพระเป็นเจ้า นี่เป็นเครื่องหมายประการแรกที่ผู้เขียนเห็นนิมิตบนท้องฟ้านะครับทุกปีสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ เราต้องอ่านหนังสือวิวรณ์บทนี้นะครับขณะนั้นมีเครื่องหมายปรากฏในท้องฟ้าสตรีผู้หนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้ามีดาวประดับพระเศียรสิบสองดวงเป็นมงกุฎ นะครับ เราอ่านทุกปีเลยนะครับเขาก็บอกว่า มีเครื่องหมาย ที่เราอ่านนะครับ พระศาสนจักรนางมีครรภ์แก่กำลังร้องครวญครางก็หมายถึงว่าพระศาสนจักรกำลังจะให้กำเนิดลูกๆโปรดศีลล้างบาปนะครับโปรดศีลล้างบาปแล้วมีอะไรต่อครับ ก็ปรากฏว่า ถูกเบียดเบียน คือมังกรใหญ่สีแดงมีเจ็ดหัวและสิบเขา แต่ละหัวสวมมงกุฎ หางของมันตวัดดวงดาวหนึ่งในสามบนท้องฟ้าให้ตกลงมาบนแผ่นดิน มังกรยืนอยู่ตรงหน้าสตรีที่กำลังจะคลอดบุตรเพื่อจะกินบุตรของนางทันทีที่คลอด สตรีนั่นคือพระศาสนจักรใช่ไหมครับกำลังจะให้กำเนิดโปรดศีลล้างบาปพอโปรดศีลล้างบาปเป็นคริสตังมังกรใหญ่สีแดงก็เอาไปกิน มังกรคือจักรพรรดิแห่งกรุงโรมที่สวมเสื้อคลุมสีแดงเมื่อออกว่าราชการ และกรุงโรมตั้งอยู่บนเนินเขาเจ็ดลูก พระศาสนจักรโปรดศีลล้างบาปให้กำเนิดชีวิตใหม่แก่คริสตชน แต่จักรพรรดิก็เบียดเบียนข่มเหงฆ่าตายถึงชีวิต แต่แปลกพระคัมภีร์กล่าวต่อไปว่า นางคลอดบุตรเป็นชายซึ่งจะต้องปกครอง ชาติทั้งหลายด้วยคทาเหล็ก แต่บุตรของนางถูกคว้าตัวขึ้นไปเฝ้าพระเจ้ายังพระบัลลังก์ของพระองค์ ส่วนสตรีนั้น หลบหนีไปในถิ่นทุรกันดาร ที่นั่นนางมีที่พำนักซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ สรุปแล้วนะครับหนังสือวิวรณ์ในตอนนี้นักบุญยอห์นต้องการจะพูดถึงพระศาสนจักรที่ให้กำเนิดประชากร คริสตัง รับศีลล้างบาป มังกรใหญ่สีแดงคือจักรพรรดิกรุงโรมก็ออกคำสั่งให้เบียดเบียนไปฆ่านะครับแต่พระเป็นเจ้าทรงมีที่ให้กับสตรีนั้นหมายถึงว่า พระเป็นเจ้าทรงเตรียมที่ทางให้พระศาสนจักรไปต่อได้ แล้วลูกของนางถูกคว้าตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าพวกเราจะรอดพ้นนะครับ แม้ดูเหมือนสตรีผู้นั้นจะหมายถึงพระศาสนจักรเนี่ยจะบอกว่าเราตีความว่าสตรีผู้นั้นหมายถึงพระศาสนจักร แต่ก็ยังแฝงไว้ด้วยผู้ก่อตั้งพระศาสนจักร ผู้จะปกครองประชาชาติทั้งหลาย และแฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่บ่งถึงสตรีผู้ให้กำเนิดพระเยซูเจ้าผู้ก่อตั้งพระศาสนจักรในโลกนี้ ใช่ สตรีผู้นั้นหมายถึงพระศาสนจักรแต่ใครล่ะครับก่อตั้งพระศาสนจักรบนโลกนี้ ก็พระเยซูเจ้า แล้วใครล่ะครับที่ตั้งพระครรภ์ให้พระเยซูเจ้า ประสูติในโลกนี้ก็พระนางมารีอาที่เราสมโภชในวันนี้ ที่สุดแล้วแม้พระศาสนจักรสตรีนั้นจะหมายถึงพระศาสนจักรแต่ก็ยังแฝงความหมายว่าพระเยซูเจ้าผู้ก่อตั้งพระศาสนจักร เกิดจากสตรีที่ ให้กำเนิดในโลกนี้คือแม่พระ ผู้ปกครองประชาชาติทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นดูเหมือนว่าสตรีผู้นั้นจะหมายถึงพระศาสนจักรแต่ก็แฝงไว้ด้วยผู้ก่อตั้งพระศาสนจักร ผู้จะปกครองประชาชาติทั้งหลาย และแฝงไว้ด้วยบางสิ่งที่บ่งถึงสตรีผู้ให้กำเนิดพระเยซูเจ้า ผู้ก่อตั้งพระศาสนจักรในโลกนี้ ซึ่งทำให้เรายินดีเต็มใจที่จะฟังบทอ่านนี้ในวันสมโภชพระนางมารี ไม่เป็นไรแม้เรื่องนี้จะกล่าวถึงพระศาสนจักรแต่เราก็ยินดีจะฟังชอบฟัง และทุกปีก็ต้องอ่านข้อความตอนนี้ เหมือนครั้งหนึ่งที่พระนางมารีมีส่วนในแผนการไถ่บาป ร่วมทางแห่งไม้กางเขนกับพระบุตร พระนางก็ต้องหลบหนีไปในถิ่นทุรกันดาร ร่วมชะตาเดียวกันกับพระศาสนจักร แต่แล้วได้รับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมที่ไว้ให้ ครับ บทพระวรสารในวันนี้นะครับพระวรสารนบุญลูกา ผู้ก่อตั้งพระศาสนจักรอันรุ่งโรจน์อยู่ในพระครรภ์ของพระนางมารี ที่พระนางนำเอาไปอวยพรแก่นางเอลิซาเบธ พร้อมทารกในครรภ์ของนางเอลิซาเบธคือนักบุญยอห์นบัพติสต์ สตรีที่กำลังจะเป็นแม่สองคน คุยกันทักทายกัน แล้วก็คุยกันเป็นบทเพลงสดุดีนะครับ แม่พระ ปฏิสนธิตั้งครรภ์พระเยซูเจ้า นางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว มียอห์นบัพติสต์อยู่ใน ท้อง สตรีสองคนที่กำลังจะเป็นแม่คุยกัน สตรีสองคนที่ได้รับอัศจรรย์จากพระเป็นเจ้าที่มี การให้กำเนิดลูกอย่างอัศจรรย์คุยกัน คำทักทายของนางเอลิซาเบธที่มีต่อแม่พระ เอลิซาเบธทักแม่พระก่อนนะครับ คำทักทายของเอลิซาเบธที่มีต่อแม่พระ กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของบทวันทามารี ที่ผู้คนในโลก สวดกันมากมากที่สุดเวลาสวดสายพระคำถามว่าบทสวดไหนผู้คนสวดกันมากที่สุดก็ต้องเป็นบทวันทามารี เพราะว่าเราสวดสายพระคำทุกวัน สวดสายหนึ่งก็ต้องสวดบทวันทามารีห้าสิบบท ห้าสิบสามบทด้วยนะครับแล้วหลายคนก็ไม่ได้สวดแค่สายเดียว สวดสายพระคำสองสายสามสาย โอ้ บทวันทามารีนะครับที่ผู้คนสวดกันมากที่สุดในโลก คำทักทายของนางเอลิซาเบธที่มีต่อแม่พระกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของบทสวดวันทามารี เธอ เอ่อได้รับพรยิ่งกว่าหญิงใดๆและลูกของเธอก็ได้รับพรด้วยนะครับนี่เป็นคำทักทายของนางเอลิซาเบธ คำทักทายของแม่พระล่ะทีนี้แม่พระกล่าวตอบ ยิ่งกว่านั้นอีก คำทักทายของแม่พระกลายเป็นบทกาเตนา ที่พลมารีทุกคนต้องสวดทุกวัน และเป็นบทสวดทำวัดที่พระสงฆ์นักบวชชายหญิงต้องสวดทุกเย็นโอ้โหคราวนี้บทสวดของแม่พระเป็นบทที่บรรดา พระสันตะปาปาพระสังฆราชพระสงฆ์นักบวชชายหญิงสวดทำวัดเย็นทุกวัน ต้องสวดกัน วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้ทรงกอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ ตั้งแต่นี้ไป ชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทรงกระทำกับมนุษย์คนหนึ่ง ยิ่งใหญ่ เท่ากับแต่งตั้งมอบหมายให้ทำหน้าที่พระมารดาของพระเจ้า บทกาเตนานี้จึงเต็มไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งตื้นตันในพระเมตตาของพระเจ้า ที่ทรงกระทำต่อพระนางมารี ผู้ทรงแสดงความสุภาพถ่อมตน ยอมรับว่าพระเจ้าทรงเหลียวแลความต่ำต้อยแห่งข้าบริการของพระองค์ และไม่มีอะไรที่พระบุตรของพระนางจะทรงกระทำต่อมนุษย์คนใด ยิ่งใหญ่ เท่ากับการประทานให้แม่ของพระองค์เสด็จสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเป็นคนแรกต่อจากพระองค์ นะครับ คำทักของนางเอลิซาเบธเป็นส่วนหนึ่งของบทบันทามารีที่คนสวดกันทั่วโลกเยอะที่สุด คำทักของแม่พระที่ตอบนางเอลิซาเบธกลายเป็นบทกาเตนา ที่พระสันตะปาปาพระสงฆ์นักบวชชายหญิง พระสังฆราชต้องสวดทำวัดเย็นทุกวัน เป็นบทไพเราะมากเลยครับเพราะฉะนั้น แม่พระ บอกว่าตัวเองต่ำต้อยสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงก้มลงมาเหลียวแลความต่ำต้อยแห่งข้าบริการของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้น พระเยซูเจ้าก็เลยยกแม่พระแม่ของพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์เป็นคนแรกทั้งร่างกายและวิญญาณ เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ บทอ่านที่หนึ่งนั้นมาจากหนังสือวิวรณ์นะครับที่บอกว่าสตรีผู้หนึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้ามีดาวประดับพระเศียรสิบสองดวงเป็นมงกุฎ บทอ่านพระคัมภีร์พระวรสารนะครับก็เอามาจากพระวรสารของนบุญลูกา ตอนที่แม่พระเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธนะครับคนที่คนที่ กำลังจะเป็นแม่สองคนเขาคุยกัน คราวนี้เรามาพิจารณาบทอ่านที่สองกันนะครับ บทอ่านที่สองจดหมายในบุญเปาโลถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่ง เราเริ่มต้นพิจารณาพระคัมภีร์ของวันนี้ด้วยประโยคที่ว่าการสมโภชวันนี้เป็นการประกาศชัยชนะของพระเยซูเจ้าเหนือปีศาจ และความตาย จิตชั่วทั้งหลายพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งการกลับคืนพระชนมชีพขององค์พระเยซูเจ้า ชัยชนะอันสำคัญที่สุดก็คือพระองค์ทรงพามนุษย์ไปสวรรค์กลับสู่พระบิดา มีสภาพสิ่งสร้างใหม่หลังจากจบชีวิตในโลกนี้ โดยมีพระนางมารีเป็นบุคคลแรก ที่ได้รับเกียรติสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเป็นประเดิมก่อนมนุษย์ทุกคน ให้เราได้ชื่นชมยินดีเปล่งเสียงโมทนา อาจจะเป็นการสะท้อนเทววิทยาที่นักบุญเปาโลสอนคริสตชนชาวโครินธ์ ในบทอ่านวันนี้นะครับนักบุญเปาโลบอกว่าพระคริสตเจ้าทรงเป็นผลแรก ต่อไปก็คือผู้ที่เป็นของพระคริสตเจ้า ผลแรกคือการเสด็จกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้าและเสด็จสู่สวรรค์ พวกเรามีความสุขเพราะต่อไปก็คือผู้ที่เป็นของพระคริสตเจ้า คือพระมารดามารีแม่ของพระองค์ ได้เข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ และมีพวกเราร่วมอยู่ด้วยเป็นลำดับถัดไป ในวันสุดท้าย อย่างแน่นอน พ่อเลยขอโอกาสนี้นะครับอ่านบทอ่านที่สองจดหมายในบุญเปาโลที่เราจะได้ฟังในวันนี้นะครับว่าสะท้อนความจริงว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นผลแรก จากนั้นก็เป็นพวกเรานะครับพวกเราคนแรกคือแม่พระแล้วพวกเราก็จะติดสอยห้อยตามกลับคืนชีพแล้วก็ไปสวรรค์นะครับ พี่น้องความจริงพระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายเป็นผลแรก ของบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้ว ความตายมาจากมนุษย์คนหนึ่งฉันใด การกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตาย ก็มาจากมนุษย์คนหนึ่งฉันนั้น มนุษย์ทุกคนตายเพราะอาดัมฉันใด มนุษย์ทุกคนก็จะกลับมีชีวิตเพราะพระคริสตเจ้าฉันนั้น แต่จะเป็นไปตามลำดับของแต่ละคน พระคริสตเจ้าทรงเป็นผลแรก ต่อไปคือผู้ที่เป็นของพระคริสตเจ้า เมื่อพระองค์จะเสด็จมาแล้วจะถึงวาระสุดท้าย เวลานั้นพระองค์จะทรงมอบพระอาณาจักรให้แก่พระเจ้าพระบิดา หลังจากทรงทำลายการปกครองอำนาจ และอานุภาพทั้งหลาย เพราะพระคริสตเจ้าจะต้องทรงครองราชย์จนกว่าพระเจ้าจะทรงปราบศัตรูทั้งมวลให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ ศัตรูสุดท้ายที่จะถูกทำลายคือความตาย เพราะพระเจ้าทรงปราบทุกสิ่งให้อยู่ใต้พระบาทของพระองค์ เมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่าทุกสิ่งถูกปราบอยู่ใต้อำนาจ ก็เป็นที่แน่ชัดว่าทุกสิ่ง ในที่นี้ ไม่ได้รวมพระเจ้าผู้ทรงปราบทุกสิ่งให้อยู่ใต้อำนาจของพระคริสตเจ้า ในวันนี้ให้เราได้สมโภชพระนางมารีนะครับรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณดีใจที่แม่ของเราเป็นมนุษย์คนแรกได้รับต่อจากพระเยซูเจ้าพ่อขออวยพรให้พี่น้องทุกคนได้เป็นคนถัดๆไปนะครับจบชีวิตในโลกนี้ได้ไป ขึ้นสู่สวรรค์เหมือนที่แม่พระแม่ของเราได้ในวันนี้สวัสดีครับ